สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone นี่นะคะเพื่อนๆ Ning ก็จะพาไปย่าง ไปปิ้งย่างกันข้างในห้องนี้เนาะ ไปดูกันจ้ะว่าข้างในห้องนี้มันมีอะไรนะคะเพื่อนๆ ไปดูกันจ้ะ ไปเลย นี่นะคะเพื่อนๆ บรรยากาศ อันนี้ก็ จะเป็นเหมือนลูกเห็บนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าหน้านี้หิมะละลายแล้วเนาะ ลูกเห็บก็จะตกนะคะเพื่อนๆ ลูกเห็บน้อย นี่เนาะ หิมะละลายแล้ว ช่วงเดือนนี้ เนี่ย ลูกเห็บน้อยก็ตกจ้ะพี่น้อง ปกติก็จะเป็นหิมะเนาะ แต่ว่าช่วงนี้มันไอ้นี่แล้ว ก็จะเป็นลูกเห็บเนาะ Ning ยังไม่ได้เก็บสวนเก็บอะไรเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอากาศมันยังเย็นอยู่เนาะ ต้นไม้ใบไม้ก็ยังไม่ผลิเลยเนาะ นี่ ก็จะเป็นแบบ ไอ้นี่เนาะ ลูกเห็บ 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 เนาะ นี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำอุ่นนะคะเพื่อนๆ นี่เนาะ บ่อน้ำอุ่น บรรยากาศ รอบๆ นี่นะคะเพื่อนๆ Ning ก็จะพามาดู มาปิ้งย่างบาร์บีคิวกันเนาะ นี่ในห้องนี้เนาะ ห้องย่างบาร์บีคิวก็ จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่เนาะ นี่ นี่ นี่เนาะ นี่นะคะเพื่อนๆ มันก็จะเป็นแบบเตาถ่านเนาะ นี่ ซึ่ง Ning นะมักกินแบบเตาถ่านเด้อพี่น้อง ปิ้งย่างเตาถ่านมันหอมดีจ้ะพี่น้อง แบบเตาแก๊สก็มีจ้ะ แต่ว่า Ning มักแบบเตาถ่านมากกว่าเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ มันก็จะมีท่อดูดเนาะ นี่ ในห้องก็จะมีโทรทัศน์เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ มีข้าวเหนียวปิ้งด้วย นี่เนาะจ้ะข้าวเหนียวปิ้งก็จะทาไข่นะคะเพื่อนๆนี่เนาะ Ning กะทาไข่กับทาเนยเนาะจ้ะนี่ ก็จะเป็นทาเนยกับ ทาไข่เนาะ นี่จ้ะ นี่ปิ้งไปเรื่อยๆเนาะก็จะมีซี่โครงหมูเนาะ วันนี้ก็จะมีซี่โครงหมูมีข้าวเหนียวปิ้งมี กุ้งเนาะนี่จะเพื่อนๆมันก็จะมีท่อดูดเนาะ ท่อดูดที่จะขึ้นไปข้างบนนะคะเพื่อนๆนี่ ท่อดูดควันเนาะ นี่อันนี้ก็ สามี Ning แกทำนะคะเพื่อนๆ นี่ปิ้งไปเรื่อยๆเนาะ ปิ้งไปเรื่อยๆจ้ะ Ning ก็จะบอกว่าที่ Ning ให้เบิ่งในวิดีโอเนี่ย Ning ก็บ่ได้กินปิ้งกินมื้อเดียวเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ มันก็สิมี หลายมื้ออยู่จ้ะ Ning ก็ คือให้เบิ่งว่าห้องนี้มันเป็นห้องย่างบาร์บีคิวเนาะจ้ะเนาะ
นี่ ก็มีทีวีเนาะ แล้วก็ นี่ ขอบอก Ning ก็ย่างไอ้นี่นะคะเพื่อนๆมีข้าวปิ้งด้วย ภาษาอีสานเอิ้นว่าข้าวจี่พี่น้องนี่เนาะ นี่คิดอยากก็ทำกินเนาะนี่อยู่ต่างแดน นี่ ต่างแดนอันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกนะคะเพื่อนๆกับกุ้งเนาะ กุ้งกับปลาหมึก นี่เนาะ แล้วก็จะมีซี่โครงหมูนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นซี่โครงหมู น่าจะสุกแล้วว้ายไหม้ด้วย โอ๊ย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 ตายละ นี่นะคะเพื่อนๆ
นี่เนาะจ้ะเพื่อนๆห้องย่างบาร์บีคิวนี่ก็เอาไว้ใช้สำหรับหน้าหนาวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ หน้าหนาวที่ว่าหิมะมันหลายๆเนาะจ้ะเนาะหิมะมันหลายๆ จั่งซี้เราก็ อยากปิ้งย่างข้างนอกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเราก็ มาปิ้งย่างในห้องนี้จ้ะพี่น้อง ซึ่งมันก็จะมีอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะเพื่อนๆคือ เราก็จะมีอุปกรณ์ทุกอย่างมีไฟ มีเครื่องเฮ็ดความอุ่นนะจ้ะพี่น้องฮีตเตอร์เนาะ ฮีตเตอร์ทำความอุ่นเนาะ บ่ว่าสิติดลบหนาวส่ำใดเราก็มาย่างบาร์บีคิวได้เนาะจ้ะเนาะในห้องนี้ ประโยชน์ของห้องนี้เนี่ยก็คือ เอาไว้ย่างบาร์บีคิว ช่วงหน้าหนาวที่ว่าหิมะตก เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าฟินแลนด์นะหิมะตกหิมะหนานะจ๊ะพี่น้องก็จะเอาไว้ ย่างบาร์บีคิวสำหรับหน้าหนาวแต่ว่าหน้าร้อนก็ใช้ได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะคือมันใช้ได้ตลอดเวลานะจ๊ะ เว้าง่ายๆมันก็ใช้ได้ตลอดเวลาเนาะจ้ะเนาะ
นี่นะคะเพื่อนๆ มากินข้าวเหนียวปิ้งกันจ้ะเพื่อนๆ นี่ นี่เนาะ มาเด้อจ้า
Leijonat todellisen henkilöllisyyden.
นี่นะคะเพื่อน อิ่ม แล้วก็
Uudet vihjeet ovat ajaneet tämän porukan täysin
นอนสิคะ นอนสิคะรออะไรเนาะอิ่มแล้วก็นอนจ้ะนี่ห้องก็มีโซฟาเนาะ นอนดูทีวี นี่เนาะ
Viime kerta sai minut ärjymään ilosta.
ดูทีวี
Eli hän tykkäs mun. Joo, se nautti susta.
Eikä sovi unohtaa, että identiteettini on yhtä sekasotkua panelistien mielessä.
สวัสดีครับ
Hän siis rakastaa pylväitä.
สวัสดีครับ
Hän rakastaa
Joo, hän on pylväs. Se siihen loppunutkaan vaan vieraalla oli itse asiassa, mä en tiedä missä sillä oli, koska sillä ei ollut vaatteita päällä, mutta jostain syystä sillä oli puukko ja se
นี่เนาะจ๊ะ เราก็เบิ่งโทรทัศน์ กินแล้วก็เบิ่งโทรทัศน์ไป เนาะจ้ะพี่น้องห้องนี้ก็จะสะดวกสบายเนาะ นี่ก็จะมี หมอนนั่งเนาะ เป็นหมอนใหญ่เนาะจ้ะเนาะ นั่งก็สบาย นี่จ้าวันที่2มากอะ ปิ้งย่างอีกจ้ะ ฝรั่งติดใจข้าวเหนียวปิ้งแล้วเด้อ นี่เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็เฮ็ดแฮมเบอร์เกอร์นำจ้ะพี่น้อง ก็จะมีกุ้งมีปลาหมึกเนาะ มีหยัง ที่เฮาอยากกินนั่นล่ะจ้ะพี่น้องเฮาก็เอามาปิ้งมาย่างเนาะ นี่จ้ะ เมนูปิ้งย่าง ข้าวเหนียวปิ้งแซ่บแซ่บพี่น้อง
To understand
นี่นะคะเพื่อนๆเราก็จะกินไปด้วยเนาะ
this disease and beat it.
ย่างไป ด้วยกินไปด้วยแล้วก็จะกินแฮมเบอร์เกอร์ก่อนเนาะนี่
But until we have a cure, we can only respond to what we know.
เวลามืดๆก็ จะมีไฟเนาะ ห้องปิ้งย่างห้องนั่งเล่นนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นห้องย่างบาร์บีคิวนะคะเพื่อนๆนี่เนาะ นี่ก็จะเป็น เตาย่าง ใส่ถ่านเนาะ ก็จะมีทีวีดูทีวีเนาะ มีเก้าอี้นั่ง ย่างบาร์บีคิวเนาะ ดูจะมีไฟนี่ด้วย จะเปลี่ยนสีนะคะเพื่อนๆ นี่เนาะ นี่หน้าหนาวเราก็จะมาปิ้งย่างกันที่นี่นะคะเพื่อนๆ ถ้าข้างนอกมีหิมะ หนาวแค่ไหนเราก็อยู่ได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเรามี ฮีตเตอร์อุ่นเนาะ นี่ ปกติแฟน Ning แกใส่สองตัวนะ แกเอาออกไปตัวหนึ่ง ออกไปไว้ข้างนอกเนาะ มันไอ้นี่ ถ้าหน้าหนาวถ้ามีหิมะ แกก็จะเอาเข้ามา สองตัวเนาะ ช่วงนี้มันไม่หนาว หน้าร้อนก็ใส่ตัวเดียวก็พอเนาะ นี่